ผมว่าหลายคนต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าในการแจมบอส MVP หรือว่าได้รับตำแหน่ง MVP จากการที่เราฆ่าบอสเนี่ยครับเราจะได้เศษการ์ดมาถูกต้องใช่ไหมครับและเศษการ์ดเหล่านั้นเนี่ยมันจะสามารถนำไปแลกพวกการ์ด Evolution ได้การ์ดเนี่ยครับเราสามารถกดขายแล้วก็ได้มาเป็นเพชรด้วย จริงๆ อันเนี้ยมันมีตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วนะครับแต่ว่าเซิร์ฟ SEA ผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะไม่รู้นะครับก็เลยมาบอกทิปนี้กัน และแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยว่าเราควรใช้เพชรยังไงให้คุ้มค่า วิธีการขายเศษการ์ดนะครับก็กดจิ้มที่การ์ดแล้วก็กดขายได้เลยนะครับเศษการ์ดนะครับหนึ่งใบนะครับหรือว่าหนึ่งเศษนะครับเราจะได้ทั้งหมดสิบเพชรนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะอ่าถ้าหากว่าเราล่านะครับทุกวันเลยบอกเลยว่ามีเพชรใช้ตลอดทั้งสัปดาห์แน่นอนเลยนะครับในหน้าร้านค้า Diamond Shop นะครับผมซื้ออะไรบ้างนะครับต่อวันแล้วก็ต่อสัปดาห์นะครับต่อวันเนี่ยผมจะซื้อ Small Frame Box นะครับทุกวันเลยนะครับทั้งหมดสิบกล่องนะครับเป็นราคาห้าสิบเพชรนะครับอีกอันนึงนะครับที่จำกัดการซื้อต่อวันแต่ผมไม่แนะนำนั่นก็คือเฟืองนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยเพราะว่าคุณผู้ชมครับในการแจมบอสเนี่ยครับตั้งแต่ออกฮีโร่ขึ้นไปเราสามารถที่จะได้รับเฟืองแล้วนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเฟืองม่วงหรือว่าเฟืองสีฟ้านะฮะแนะนำให้ไปแจมบอสดีกว่าแทนที่จะมาสุ่มอันนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับผมเอา diamond เนี่ยไปซื้ออะไรบ้างนะครับแน่นอนผมซื้อซูเปอร์เพชรคูปองก่อนเลยนะครับห้าใบต่อสัปดาห์นะครับเป็นราคาห้าร้อยเพชรนะครับแล้วก็กาชา ticket นะครับกาชา ticket เนี่ยก็ซื้อเก็บมาไว้นะเพราะถ้าหากว่าเราซื้อตรงๆเนี่ยมันจะต้องใช้แมวใช่ไหมครับดังนั้นก็ใช้เพชรดีกว่าเนาะถ้าหากว่าเราอยากได้แฟชั่นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการ์ดคูปองนะครับการ์ดคูปองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญมากๆเพราะว่าจะเป็นตัวที่จะสุ่มการ์ดแล้วก็นำมาขายเป็นเซนีนั่นเองนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ซื้อการ์ดคูปองแล้วก็หาเงินจากตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการ์ดคูปองเนี่ยครับเราสามารถนะครับสุ่มได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โอริดิคอนนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ซื้ออย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับเราจะต้องหาจากพวกกิจกรรมหรือไม่ก็พวก quest daily ใช่ไหมครับ พวกดีวิดูชินอกจากนี้แล้วก็อาจจะต้องเติมซื้อพงซื้อแพ็คนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เติมเลย diamond เนี่ยครับก็เป็นตัวที่เรามาซื้อโอริดิคอนก็โอเคเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็โอริใหญ่นะครับแนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเรามีเงินนะครับหรือว่ามีเพชรเนี่ยก็ซื้อไว้เลยนะ เพราะว่าช่วง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ผมบอกเลยว่าใช้เยอะมากๆเลยคุณผู้ชม <laughs> แล้วก็ส่วนต่อไปนั่นก็คือ guild token ครับ guild token เนี่ยเราสามารถนำไปอัพในส่วนของ skill guild ได้นะครับ แล้วตอนหลังๆเนี่ยเราจะใช้เยอะมากๆ แล้วบอกเลยว่าไม่พอแน่นอนครับคุณผู้ชม ซื้อไว้เลยนะครับทั้งสัปดาห์ทุยทั้งสัปดาห์นะครับนี่ฮะซื้อไว้ได้เลยนะฮะแล้วก็อีกอันนึงที่ผมซื้อนั่นก็คือขนนกอันนี้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับไม่อยากที่จะอัพ tier เยอะในส่วนของตรงนี้เราไม่ต้องซื้อแบบผมก็ได้นะครับซื้อแบบเท่าที่เราใช้ก็พอนั่นเองนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมก็สามารถตัดสินใจเลือกเอาเองได้เลยนะครับมันยังมีในส่วนของการลดด้วยนะครับถ้าหากว่าใครที่อยากจะตีบวกนะครับอันนี้เราซื้อเก็บไว้ก็ได้แต่ว่าถ้าเราซื้อทั้งหมดเลยเนี่ยมันแพงมากๆเลยครับคุณผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีในส่วนของ Material Shop นะครับที่เราจะสามารถนำเพชรนะครับนำมาซื้อของในหน้าตรงนี้ได้ ซึ่งในหน้าตรงนี้นะครับมันจะ refresh ต่อวันนั่นเองนะครับเราสามารถมาดูอัตราการได้รับได้นะครับว่าเมื่อเรา refresh แล้วนะครับมันจะสามารถออกไอเทมอะไรมาให้เราได้ซื้อบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับมันจะมีสมุดบอสนะครับ ultra rare card นะครับ gacha ticket แล้วก็ super pet คูปองนะครับรวมถึงขนนกด้วยนะครับที่เราจะสามารถสุ่มออกมาและแน่นอนคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันสามารถใช้เพชรในการซื้อได้ด้วยนะฮะเนี่ยฮะถ้าหากว่าโชคดีนะครับเราจะสามารถเจอ ultra rare card คูปองแบบเป็นเพชรให้เราซื้อแล้วก็นำไปสุ่มการ์ดนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆถ้าหากว่าเราไม่ได้เติมนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นสายฟรีนะครับไม่ได้เติมเลยในหน้า Material Shop นะครับก็จะสามารถ refresh ได้ทั้งหมดหนึ่งครั้งนั่นเองต่อวันนะครับ จัดไปเลยครับ <laughs> ได้การ์ด เจ็ดหมื่น ครับก็โอเคนะ อีกส่วนหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยนั่นก็คือในส่วนของ Special Offer แล้วก็มาในหัวข้อของ Elfheim นะครับในส่วนของ Elfheim เนี่ยก็จะเป็นกล่องที่ใช้เพชรในการซื้อนะครับและภายในกล่องนะครับก็จะมีของหลากหลายเลยนะครับที่เราได้มานะครับแต่ละกล่องเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับก็จะมี emblem ในการอัพยศนะครับจะมีเอ่อออฟแมวนะครับแล้วก็อาจจะมีบางอันเนี่ยเป็นสมุดการ์ดเลยนะครับแล้วก็มีมะละกอมี guild token หูเยอะแยะหลากหลายเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับที่เราจะซื้อนั่นเองนะครับและข้อควรระวังนะครับผมนั่นก็คือขนนกในเซิร์ฟเวอร์ C นะครับกล่องขนนกเนี่ยอันนี้แพงมากๆเลยนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับมันกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ C เนี่ยมันหกร้อยเลยนะครับแล้วก็ไอเทมใช้งานนะครับเราจะซื้อนะครับพวกลูกอมแล้วก็ลูกอมเฟย่านะครับผมตรงนี้เนี่ยนะฮะแล้วแต่นะครับคุณผู้ชมจะซื้อหรือเปล่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะลดระยะเวลาในการฟาร์มก็ซื้อก็ได้แต่ถ้าหากว่าเรามีเวลาปล่อยฟาร์มนะครับเอ่อสองชั่วโมงครึ่งนะครับก็ไม่ต้องกดลูกอมก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เปลืองเหมือนกันนะครับส่วนไม้บอสนะครับไม้มินิกับ elite นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับแนะนำว่าให้ซื้อเฉพาะตอนที่เรามีปาร์ตี้ในการกดแล้วนะครับก็ซื้ออย่างละอันนะครับหาปาร์ตี้มาห้าคนนะครับเปิดอย่างละอันนะครับคนละอันนะอย่าไปเปิดทั้งหมดนะครับแน่นอนว่าทั้งสัปดาห์เราไม่พอแน่นอนนะถัดไปจะเป็น small stamina bag นะครับใครที่ craft อาหารเป็นแล้วจะรู้เลยว่าเราสามารถ craft อาหารมา buff ให้ตัวเองได้นำไปขายได้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็แนะนำให้ซื้อเอาไว้นะครับเพราะว่าเราจะได้เอา stamina เนี่ยไป craft อาหารเพื่อมาใช้แล้วก็นำไปขายในสัปดาห์นั้นๆด้วยนะครับแล้วก็ในหน้านี้นะถ้าหากว่าไม่จำเป็นจริงๆนะครับไม่ต้องซื้อยิกดาซิลก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้ผมซื้อเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกดยิกดาซิลในตอนที่ลงหอหรือว่าในตอนที่แทงบอสนั่นเองครับก็เลยซื้อมาเผื่อไว้ในส่วนของ storage นะครับเพื่อนๆจะซื้อไว้ก็ได้นะครับเป็นเปิดคลังนะครับเปิดคลังเพิ่มนั่นเองนะแล้วก็อีกอันนึงนะครับสำหรับ blacksmith ที่จะต้องซื้อเลยนั่นก็คือ gym pass นะครับเพราะว่าอาชีพ blacksmith นะครับจำเป็นที่จะต้องมีน้ำหนักเยอะๆนะครับ gym pass ก็ช่วยได้พอสมควรเลยแล้วก็ในส่วนของแฟชั่นนะครับที่เราจะต้องใช้เพชรในการซื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าเน้นสวยอย่างเดียวนะ status เนี่ยครับง่อยมากๆเลยคุณผู้ชม <laughs> ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะอ่าโอเคครับในการใช้เพชรก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมถ้าหากว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมเอ็มจากช่อง โฟร์ เอ็ม Channel นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ